สวัสดีครับ พบกับ Tronsmart T เจ็ด Mini นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็ก กำลังขับ สิบห้า วัตต์ รองรับ Bluetooth AUX แล้วก็เสียบ microSD card ได้ กันน้ำกันฝุ่น แล้วก็รองรับพวกมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลย ตัวจริงเนี่ยก็ถือว่าขนาดกระปุกลุกดีนะครับ งานประกอบต่างๆ ถือว่าโอเคเลยในงบหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงพันบาทแน่นอน แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆค่อนข้างครบเลย ทั้ง microSD นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็พอร์ต AUX นะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น ปุ่มควบคุมต่างๆ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้โดยการกด รูปดวงไฟนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ปิดไฟ แอล อี ดี ได้ ถ้าปิดไฟแบตก็จะใช้งานได้นานขึ้นอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบตืดๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดได้เลย
ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
ซึ่งกล้องเนี่ยต้องบอกว่าที่ลอง test กันมาคร่าวๆเนี่ยมันเป็นกล้องที่ดีมากจริงๆนะครับเคนเอากล้องอะไรมาลองครับวันนี้
เป็นกล้องไลกาครับ
ต้องบอกว่าคนเขาดราม่ากันเยอะว่า
เนี่ยจะเห็นว่า Tronsmart T เจ็ด Mini เนี่ยกำลังขับ สิบห้า วัตต์ มันใช้งานได้โอเคนะครับ จะฟังเพลงดูหนังฟังพอดแคสต์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคเลยคืนเสียงเนี่ยเบสมันมาเต็มอยู่แล้ว และราคาเนี่ยไม่ถึงพันนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็ไปซื้อตามลิงก์ได้เลยนะครับ